กฎแห่งกรรม เรื่อง สรณะเป็นที่พึ่งสูงสุด มนุษย์ทุกคนมีปัญหาในเรื่องความกลัว เรื่องความทุกข์ที่ไปบีบคั้น แม้ความเจ็บไข้ได้ป่วย และสุดท้ายคือความตาย เขาจึงล้วนแต่ต้องการที่พึ่ง ต้องการสรณะ นับตั้งแต่เด็กทารกก็มีบิดามารดาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง สิ่งใดที่ทำให้เบาใจได้ ทำให้หายจากความกลัวนั้นได้ ทำให้จิตพ้นจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาได้ สิ่งนั้นเรียกว่าสรณะหรือที่พึ่ง ที่พึ่งมีได้หลายระดับมากมาย ตามความโง่เขลาหรือความฉลาดของมนุษย์นั่นเอง และต้องเป็นที่พึ่งที่เหมาะสมสำหรับคนนั้นๆ อย่างเช่นว่า การมีไสยศาสตร์เป็นที่พึ่งของคนที่ยังไม่มีความรู้ทางจิต ส่วนคนที่รู้จักแล้ว การทำจิตใจให้ถูกต้อง จนรู้ธรรมะเป็นที่สุด เป็นสรณะที่พึ่งได้ เรื่องที่แต่ละคนจะรู้สึกสบายใจเบาใจอะไรนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกที่เขารู้สึกในเวลานั้นว่า เป็นของจริงสำหรับเขา ความจริงนั้นยังยืดหยุ่นได้เสมอไป จะจริงอยู่เพียงที่ใจของเขารู้จัก เท่าที่ความรู้ของเขามีอยู่เพียงไรเท่าไร มันก็จะจริงอยู่เพียงแค่ที่เขาจะเห็นด้วยตนเองได้เท่านั้น เขาไม่อาจจะเห็นความจริงที่ลึกที่สูงที่ไกลออกไปได้ ฉะนั้น ความจริงมันจึงมีเฉพาะคน เฉพาะเวลา เฉพาะเหตุผลที่มีอยู่ในเวลานั้นเท่านั้น อย่าไปเข้าใจว่า เป็นความจริงที่เด็ดขาดลงไปดังนั้น สรณะของแต่ละคนจึงแตกต่างกันออกไป ธรรมะเป็นยอดสุดของที่พึ่ง เป็นยอดสุดของสรณะ แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ต้องการที่พึ่ง ถ้ายังต้องการที่พึ่งอยู่ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์ เพราะท่านถึงที่พึ่งอันสูงสุดแล้ว จึงไม่รู้สึกว่าต้องการที่พึ่ง ฉะนั้นจึงไม่ได้มีอะไรเป็นที่ผูกพันกันยุ่งเหยิง เหมือนกับพวกที่ยังไม่หลุดพ้นทั้งหลาย ยังมีความทุกข์อยู่เสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ มันมีทั้งศักดิ์สิทธิ์จริงและศักดิ์สิทธิ์มายา แต่ก็ล้วนมีผลทำให้เบาใจได้เป็นระดับไป คนที่มักโง่เขลา อาจจะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพียงมายา เช่นใช้คาถาปลุกเสกรดน้ำมนต์เหล่านี้ สำหรับคนที่ฉลาดใช้อย่างนี้ไม่ได้ ต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นแทน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นปัญหายุ่งยากที่สุด แม้กระทั่งในสมัยที่มีวิทยาศาสตร์ เพราะมันพิสูจน์ได้ยาก แต่โดยหลักเกณฑ์ของมันก็เป็นเพราะความเชื่อของคน ด้วยอำนาจความเชื่อมั่นนั่นแหละทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ แล้วความเชื่อนั้นก็ขึ้นอยู่กับความโง่เขลาหรือความฉลาดของมนุษย์แต่ละบุคคลอีกด้วย เรื่องของน้ำมนต์เราไม่ได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ว่าไม่มีอะไรเสียเลย มันก็มีไปตามข้อเท็จจริงของสิ่งนั้นๆมีผลไปตามสัดส่วนของความเขลา หรือความเชื่อ คือถ้าเชื่อแล้ว ก็มีความเบาใจสบายใจหายกลัวหายทุกข์ร้อน นี่มันก็มีประโยชน์พอควร แต่ถ้าไม่เชื่อแล้ว เรื่องของการรดน้ำมนต์ก็คือการอาบน้ำธรรมดาไปเสียนั่นเอง การปัดเป่าเสกเป่านี่ก็เหมือนกันถ้าเชื่อมันก็มีผลในทางจิตใจรู้สึกสบายใจขึ้นมา ถ้าไม่เชื่อมันก็ไม่มีอะไรมันอยู่ที่กำลังใจของแต่ละบุคคลที่สูงต่ำกว่ากัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมายาเป็นที่พึ่งที่มาจากภายนอก อาจได้มาจากตามป่าเขาลำเนาไพรบ้าง จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บ้างเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์บ้าง ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สรณะอันเกษม ไม่ใช่สรณะอันสูงสุด ไม่ทำให้เกลี้ยงเกลาไปจากความทุกข์ได้จริง เป็นเพียงที่พึ่งหลอกๆมีความเบาสบายชั่วคราวเท่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้จริงหมายถึงธรรมะรวมทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่มีผลกำจัดความทุกข์ได้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชนิดทั้งชนิดที่แท้จริงและชนิดมายา ก็มีผลสมควรแก่กรณีนั้นๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนที่เขลา ก็ต้องใช้กับคนที่เขลานั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนที่ฉลาดก็ต้องใช้กับคนที่ฉลาดเช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนครึ่งครึ่งกลางกลางก็ต้องใช้กับคนครึ่งครึ่งกลางกลางนั่นแหละถ้าผิดฝาผิดตัวแล้วมันก็ตีกันยุ่งเหยิงไปหมด แล้วจะไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้น เราไม่ได้ปฏิเสธว่า ผีไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มี แต่มีอยู่หลายๆชนิด ซึ่งคนที่ไม่รู้ ก็จะเข้าใจได้ยาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงอยู่ในฐานะเหนือการพิสูจน์ เรื่องอย่างนี้เป็นมาแล้วก่อนพุทธกาลนานไกล เป็นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ความศักดิ์สิทธิ์นี้มีจริงเพราะเป็นเรื่องทางด้านจิตใจ มันง่ายที่จะมีถ้าทุกคนเชื่อลงไปในสิ่งที่ว่านี้เป็นอย่างนี้มีผลอย่างนี้ ความเชื่อนั่นแหละเป็นอำนาจอะไรอย่างหนึ่ง ที่ฝังอยู่ในบรรยากาศนั้นๆ พอใครเข้าไปในที่นั้นๆมันก็จะครอบงำแล้วคนนั้นก็จะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น รู้สึกเหมือนเชื่อได้จริงๆเหมือนกัน ฉะนั้น ในเมื่อคนยังเขลามาก มันก็จะสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันขึ้นมาเอง สำหรับคนสมัยใหม่นี้ เวลานี้เขาศึกษากันแต่ในเรื่องวัตถุ เขาจะแก้ปัญหาต่างๆด้วยเรื่องทางวัตถุก่อนเสมอ เช่น โรคภัยไข้เจ็บก็แก้ด้วยการใช้หยูกยาก่อน หรือเรื่องอะไรต่างๆที่แก้ด้วยเครื่องใช้เครื่องมือ จนกระทั่งไปแก้ปัญหาทางด้านจิตโดยใช้วิทยาศาสตร์ แต่แล้วก็ไม่สำเร็จ พอเผลอเข้านิดเดียว นักวิทยาศาสตร์ก็มีความเขลาในทางวิญญาณเช่นกัน ก็กลายเป็นเหยื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปที่อธิบายไม่ได้ไปเสียแล้วโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็มีอยู่มากมาย นักวิทยาศาสตร์เอกที่ไปเรียนมาจากเมืองนอกก็ยังต้องรดน้ำมนต์ยังทำอะไรแปลกๆอย่างนี้ก็มีอยู่มากเช่นกัน กระทั่งถือฤกษ์ถือยามถืออะไรไปตามประสาของความเขลา ซึ่งความเขลาความกลัวนี้ มาจากความอยาก และวิทยาศาสตร์ทางวัตถุช่วยเพิ่มความอยากเหล่านั้น จนสับสนวนเวียนจนเกิดความกลัวก็ต้องเอาอะไรมาหลอกล่อกัน โดยเรื่องศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือไสยศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์จึงกลายเป็นทาสของไสยศาสตร์ไปโดยไม่รู้สึกตัว สรณะที่แท้จริงนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญา ผู้นั้นได้ชื่อว่า ได้ที่พึ่งอันเกษมได้ที่พึ่งอันสูงสุดซึ่งจะให้พ้นทุกข์ทั้งปวงได้ การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นหมายความว่า ต้องเห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญา คือเกิดประสบการณ์อยู่ในใจจริงๆ เป็นความเห็นแจ้งแทงตลอดว่า ทุกข์มีลักษณะอาการอย่างนี้อย่างนี้ สมุทัยคือตัณหาเหตุให้เกิดทุกข์ เราก็รู้จักตัวจริง และรู้ความที่จะกำจัดมันได้ นิโรธความดับแห่งทุกข์ ที่มันปรากฏอยู่ในจิตใจเราเสมอๆก็ให้แจ่มแจ้งอยู่ในจิตใจของเราเสมอ และมรรคทางแห่งการปฏิบัติก็ต้องทำให้มีอยู่ในเนื้อในตัวของเราจริงๆ ถ้าเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริง ก็คือเห็นธรรมะที่เป็นที่ดับทุกข์ได้จริง มิฉะนั้นแล้ว จะเป็นการเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่เปลือกภายนอกเท่านั้น เช่นเห็นพระพุทธรูปว่าเป็นพระพุทธ เห็นคัมภีร์ใบลานว่าเป็นพระธรรม เห็นรูปชาวบ้าน นุ่งห่มสีเหลืองว่าเป็นพระสงฆ์เป็นต้นเหล่านี้ ซึ่งนั่นไม่เรียกว่าการเห็นที่แท้จริง ในสมัยพุทธกาลมีคนได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีการสนทนาโต้ตอบกัน จนบุคคลนั้นเห็นธรรม เข้าใจในธรรมะ เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ จนเห็นว่าดับทุกข์ได้จริงๆแล้ว จึงได้ออกปากเปล่งวาจาถึงสรณาคม ดังนั้น การเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะจึงเป็นเรื่องจริง ทำครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดกาลตลอดชีวิต แต่เดี๋ยวนี้คนเราไม่ทันรู้อริยสัจสี่ยังไม่ทันรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ออกปากว่าสรณาคมไปตามที่เขาบอก โดยทำเป็นพิธีว่าไปอย่างนกแก้วนกขุนทอง คือต้องพูดซ้ำๆซากๆเดือนหนึ่งไม่รู้กี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้ง มันจึงเป็นสรณาคมที่งมงาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงที่ลึกเข้าไปในจิตใจแล้ว ก็เหมือนกันหมด นั่นก็คือคุณธรรมที่เป็นความดับทุกข์ได้เหมือนกันหมด ซึ่งจะเรียกว่าความสะอาดความสว่างความสงบ สิ่งนี้จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงได้ ก็ต่อเมื่อเราต้องทำให้มีขึ้นมาเองในจิตใจของเรานี้ ทำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มีขึ้นมาเองในจิตใจของเรา ทำพระธรรมให้มีขึ้นมาในจิตใจของเรา ทำพระสงฆ์ให้มีขึ้นมาในจิตใจของเราเช่นกัน ทำการรู้อริยสัจสี่ให้มีขึ้นมาเองในจิตใจของเรา อย่างนี้เรียกว่าเป็นการกระทำของตนเองเพื่อตนเองและโดยตนเอง นี่คือสิ่งที่กล่าวกันว่า มีตนเป็นดวงประทีปมีธรรมะเป็นดวงประทีป มีตนเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นสรณะ นั่นก็คือการได้ถึงสรณาคมเป็นความดับทุกข์หรือเป็นนิพพานอยู่ในตัว ขอให้ทุกคนรีบแก้ไขในการถึงสรณาคมนี้ด้วยจิตใจจริงๆโดยไม่ต้องออกปากว่าก็ได้ ถ้าว่าด้วยปากให้เป็นพิธีซึ่งทำให้มีเหตุผลทางจิตวิทยา ชี้ชวนชักชวนผู้อื่นให้เข้ามาสนใจหรือว่าเป็นการย้ำในการถึงแล้วของเราให้แน่นแฟ้นอยู่เสมอ อย่างนี้ก็พอจะไปได้ ถ้ารู้ว่ายังไม่ถึง ก็จงรีบๆทำให้ก้าวหน้าและให้ถึงในที่สุดนั่นเอง ธรรมบรรยายโดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ